การปฏิบัติอันเป็นประโยชน์แก่กำลังพล
พิธี ตรงหน้าการ กองบังคับการสืบสวนภาคหนึ่ง ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับผมพันตำรวจตรี ตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยว ทหารมณฑลทหารบกที่ 18 อันตรพล มือลง
จราจรให้กับประชาชนในห่วงเทศกาลสงกรานต์ในวันด้วย กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจของตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีตำรวจทางหลวงตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนภาคเอกชนได้ให้นโยบายในเรื่องของ การกวดขันการอำนวยความสะดวกนะครับต่างๆ ซึ่ง ทางตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีก็ได้มีการกำหนด มอบนโยบายแล้วก็ปล่อยแถวนะครับ ดังนั้น
เวลาที่ เป็นวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นเรื่องปกติที่พวกเราต้องเพิ่ม ความเข้มในการทำงานนะครับ
บุรีครับ บัดนี้ได้เวลา
การเจนวิทย์ตั้งเจริญวรกุลนะครับไม่ลงเราในช่วงสงกรานต์นะครับ